ที่อำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาครค่ะ มีชายคนหนึ่งขี่รถจักรยานยนต์แล้วก็เจอวัยรุ่นขี่รถจักรยานยนต์เสร็จปุ๊บจอดขวางกัน ขอได้ปะเสื้อสีชมพูอะ เสื้อกีฬาสีชมพูหวานแหววมันไปเตะตาหรือยังไงก็ไม่รู้คุณผู้ชมคะ
ขอเลยเหรอ
ก็เอานี่ชอบอ่ะถอดมาเลยเอออย่างนี้แล้วมีดเหน็บอยู่ข้างๆอย่างนี้ด้วยเอาเปล่าให้เปล่าล่ะ
อาขอเลยเหรอ เออ
เสื้อสีชมพูหวานแหววที่อยู่ในตัวของชายขี่รถจักรยานยนต์คนนี้จำเป็นจะต้องถอดให้เขาไปค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้น ขี่รถผ่านไปผ่านมาอยากได้เสื้อสีชมพูของคนอื่นอย่างนั้นเลยหรือ
อืม
เพจเจ๊มอย วี พลัส เขาโพสต์คลิปนี้ค่ะเป็นวัยรุ่นชายขี่รถจักรยานยนต์ และอีกคนหนึ่งก็ยืนอีกคนหนึ่งก็นั่งอยู่บนรถจักรยานยนต์เสร็จปุ๊บนี่ อะถ้าเป็นวัยรุ่นก็ตบเสื้อใช้คำนี้เลยขอได้อะเสื้อสีชมพูเงี้ย อีกฝั่งหนึ่งก็ต้องถอดให้ไปค่ะแล้วทั้งคู่ก็ขี่รถแยกย้ายกันไปจุดนี้คือบริเวณตลาดเก้าแสนพัฒนาตำบลอ้อมน้อยอำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาครเป็นรอยต่อจังหวัดนครปฐมนะคะเหตุการณ์เกิดขึ้นประมาณสี่โมงเย็นของวันที่สิบเก้าสิงหาคมทีนี้ตามหาความจริงกันหน่อยที่มาของคลิปนี้คืออะไร คุณเนยณัฐชนิดทีมข่าว Workpoint ลงพื้นที่ไปคุยกับนายโต้ใช้นามสมมุตินะอายุสิบหกปีคนที่ถูกขโมยเสื้อกลางถนนนี่แหละ เขาเล่าบอกว่าวันเกิดเหตุขี่รถจักรยานยนต์มาช่วยเพื่อนอีกคนหนึ่งซ่อมซ่อมรถ จอดเสียอยู่หน้าร้านสะดวกซื้อพอกำลังขี่รถกลับเข้าซอยเจอคู่กรณีมาจอดขวางด้านหน้าเลยค่ะแล้วปรี่เข้ามาหาเขาบอกว่าขอเสื้อได้ปะ ขอเสื้อที่ใส่อยู่อะอ้างบอกว่าเพื่อนให้มาทวงคืน เจ้าตัวเขาก็พยายามบอกว่าไม่ใช่นะเสื้ออันเนี้ยเพื่อนรุ่นน้องขายต่อให้นะแต่คู่กรณีก็ทำท่าเหมือนจะขอเหมือนจะเอาให้ได้อะคุณผู้ชมทีนี้เขาสังเกตเห็นว่าคู่กรณีเนี่ยในกระเป๋ากางเกงหรือเหมือนแบบเหมือนแถวแถวกางเกงอะคุณผู้ชมเหมือนเหน็บอาวุธมีดหรืออะไรสักอย่างด้วยความกลัวก็เลยยอมถอดเสื้อให้เขาไปแล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์โดยที่เขาไม่ได้สวมเสื้อนั่นแหละ เสื้อสีชมพูตัวนี้มันสำคัญอย่างไรคะ เป็นเสื้อรุ่นของโรงเรียนในพื้นที่ที่เขาศึกษาอยู่แล้วเลิกผลิตไปแล้วหายาก ถ้ามองในคลิปก็เหมือนเป็นเสื้อกีฬาสีชมพูแหววๆตัวหนึ่งนี่แหละแต่จริงๆไม่ใช่สีชมพูนะเป็นสีม่วงเขาซื้อต่อมาจากรุ่นน้องในราคาสองร้อยห้าสิบบาทแล้วปัจจุบันราคาเสื้อรุ่นตัวนี้พุ่งสูงไปถึงห้าร้อยบาท เลยเป็นที่มาที่เฮ้ยน้องอยากได้เสื้อตัวนี้ ทีนี้ค่ะ เขาเล่าให้ฟังต่อว่าตัวเขากับชายคู่กรณีเนี่ยสนิทสนมกันมาก่อนเคยอยู่กลุ่มเดียวกันมาประมาณปีกว่าๆยอมรับว่าช่วงประมาณเดือนเมษายนมีปัญหาแล้วก็เลิกคบกันไปแล้วจนกระทั่งมาเกิดเรื่องนี้แหละคุณผู้ชมเอาฟังหน่อยนะคะเสียงของโต้ชายที่ถูกดึงเสื้อกลางถนน
มาดักหน้าผม เขาจะควักมีดฟันผมเขาบอกว่า ขอเสื้อได้ไหม เขาก็จะฟันผมอยู่ดี ผมเลยถอดให้ ผมบอกไปแล้วครับว่า ผมขอน้องผมมาแล้ว เขาก็เขาก็ยัง ย้ำเอ่อยืนยันคำเดิม
ว่า
ขอเสื้อคืนได้ไหม แต่เขาก็ดึงกุญแจรถผมไปแล้ว
คือทันทีที่มาจอดขวางเนี่ยชักกุญแจรถเราก่อน
ใช่ครับ
แล้วมีการชักอาวุธมีดขึ้นมาข่มขู่ไหม
ไม่ไม่ได้ท้ากับแต่มีดโผล่ออกมาครับ ผมซื้อมาสองร้อยห้าสิบ
แล้วราคาตอนนี้มันโดดไปอยู่ที่เท่าไหร่เสื้อตัวเนี้ย
ห้าร้อยกว่าบาทครับ
ห้าร้อยกว่าบาท งงไหมว่าทำไมเขาถึงอยากได้ขนาดนั้นอ่ะ
งงเหมือนกันอะ เขาขับรถมาดักหน้าผม
มันก็อาจจะเป็นเรื่องศักดิ์ศรีหรืออะไรแบบนั้นด้วยหรือเปล่านะคะแล้วไหนจะเสื้อรุ่นอีกด้วยนะคุณผู้ชมแล้วเขาก็ยอมรับว่าเคยคบกันจริงแล้วก็มีปัญหากันมาก่อนนะนะเป็นไปได้ว่าเหมือนมาเจอกันกลางทางแบบนี้ก็เลยเหมือนแบบอ่ะขอได้ไหมส่วนชายเสื้อสีชมพูคนนี้ก็เห็นว่าเอาหนึ่งมีอาวุธมีดเหน็บมาด้วยส่วนเพื่อนเนี่ยเหมือนกับเพื่อนของอีกฝั่งหนึ่งก็มาด้วยนะเหมือนแบบลักษณะถามบอกว่าเอาเปล่าจะชนเปล่าจะชนเป็นภาษาวัยรุ่นเหมือนในทำนองว่าจะเอาคืนไหมอะไรแบบนี้นะคะตัวเขากังวลใจเขาก็เลยตัดสินใจถอดเสื้อไปให้ทีนี้นักข่าวก็ลงพื้นที่ไปถามในเอิร์ธในเอิร์ธอายุสิบห้าปีชายผู้ก่อเหตุเป็นคนที่ไปตบเสื้อเขานั่นแหละแต่เอิร์ธไม่อยู่บ้านก็เลยไปถามเอ เอเป็นเพื่อนบ้านใกล้เคียงแถวนั้นเล่าให้ฟังบอกว่าเอิร์ธชอบพากลุ่มเพื่อนทั้งผู้หญิงผู้ชายมามั่วสุมกันที่บ้านส่งเสียงดังรบกวนเพื่อนบ้านเป็นประจำแล้วก็เคยเห็นเอิร์ธพกอาวุธมีดติดตัวด้วยพฤติกรรมจะเลียนแบบกลุ่มเด็กช่างอะโฟคิงอะอย่างนั้นนะคุณผู้ชมเอออันนี้อันนี้อันนี้เป็นคำให้การจากเพื่อนเขาบอกนะว่าจะเลียนแบบเด็กช่างนะคะบางครั้งก็ทะเลาะกันเองกับกลุ่มเพื่อนนัดออกมาชกต่อยที่ท้ายซอยวันดีคืนดีก็จุดประทัดปาระเบิดยิงปืนแก๊ปเสียงดังสนั่นไปหมดชาวบ้านเอือมละอาเขาไม่อยากจะยุ่ง ก็เป็นข้อมูลของฝั่งเพื่อนบ้านเขาให้มาแบบนี้เอิร์ธอยากจะชี้แจงหรืออยากจะบอกข้อเท็จจริงอย่างไรที่ต้องไปตบเสื้อก็ บอกได้นะเผื่อว่านักข่าวสมุทรสาครจะไปสัมภาษณ์แล้วก็ได้อีกมุมนึงนะคะ
ครับ